สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่รอเรื่องเทพกระบี่มรณะอยู่นะคะแอดวานมาต่อให้ค่ะตอนที่หนึ่งร้อยแปดนะคะมันเมื่อเห็นสีหน้าของเจี้ยนเฉินเจ้าของแผนลอยก็ลังเลแม้ว่าเขาจะรู้ว่าหินสีขาวนี้ไม่ใช่สิ่งของธรรมดาแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรเขาได้ค้นหาในหนังสือเกี่ยวกับสมบัติโบราณหลายเล่มเพื่อทำความเข้าใจประวัติศาสตร์เบื้องหลังหินสีขาวนี้แต่เขากลับไม่พบอะไรเลยเขาไปหาเพื่อนสนิทหลายคนแต่ก็กลับมามือเปล่าหลังจากคิดไปมาในที่สุดเขาก็กำหนดราคาตายตัวสำหรับหินสีขาวนี้ มันช่างน่าเศร้าที่ทวีปเทียนหยวนนี้มีคนไม่มากที่รู้เกี่ยวกับหินสีขาวที่แปลกประหลาดและไม่มีใครเคยแสดงความอยากรู้อยากเห็นแบบนี้มาก่อนแต่สำหรับผู้ที่ยังอยากรู้อยากเห็นพอและเลือกที่จะซื้อมันทันทีที่เห็นเมื่อพวกเขาได้ยินราคาทุกคนวางหินและออกไปทันที ในขณะที่เจ้าของแผงลอยรู้ว่าหินก้อนนี้ไม่ใช่หินธรรมดาทั้งๆเขาก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ทำอะไรเขาก็ยังต้องการที่จะขายในราคาที่ค่อนข้างสูงดังนั้นเมื่อทุกคนได้ยินราคาของหินพวกเขาจึงไม่ลังเลเลยที่จะปล่อยหินแล้วก็ลืมมันไปเมื่อเจียนเฉินถามราคากับหินสีขาวนี้เจ้าของแผงลอยก็รู้สึกลังเลอีกครั้งตอนนี้เขาต้องการเงินจริงๆดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าหินสีขาวนี้เป็นวิธีการเดียวในการหารายได้ของเขาหากเขาตั้งราคาสูงเกินไปเขาก็กลัวว่าเจียนเฉินคนนี้จะวางหินลงแล้วก็เดินออกไปเหมือนลูกค้ารายอื่นแต่ถ้าเขาตั้งราคาต่ำเกินไปเขาก็จะรู้สึกไม่สบายใจด้วยราคาที่เป็นปัญหาจิตใจและความคิดของเขาก็ขัดแย้งกันและไม่รู้ว่าจะบอกราคาเท่าไหร่ดี หลังจากลังเลเจ้าของแผงลอยก็เอ่ยปากพูดว่าลูกค้าถ้าท่านสนใจหินสีขาวนี้จริงๆแล้วโปรดระบุราคามาได้เลยเมื่อได้ยินอย่างนี้เจียนเฉินก็มองชายคนนั้นด้วยรอยยิ้มที่ขบขันนี่เป็นสินค้าของท่านแน่นอนว่าท่านตั้งราคามาจะเหมาะสมกว่าทำไมท่านอยากให้ข้าเสนอราคาล่ะเจ้าของแผงลอยรู้สึกอับอายในขณะที่เขาฟังเจียนเฉินและหัวเราะแห่ๆว่าลูกค้าไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากจะบอกราคาแต่เป็นเพราะข้ากลัวว่าถ้าข้าบอกไปแล้วท่านจะหนีไปมีลูกค้าคนอื่นก่อนหน้านี้แสดงความสนใจในหินสีขาวแต่ตอนที่พวกเขาได้ยินราคาพวกเขาก็วางมันลงแล้วก็ออกไปโอ้แล้วท่านคิดว่าหินสีขาวนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะเจียนเฉินถามด้วยความสนใจ เขาตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะซื้อหินสีขาวนี้ โดยไม่คำนึงถึงราคาหรือการใช้งานจริง หากมันสามารถกระตุ้นปฏิกิริยาที่รุนแรงเช่นนี้ จากแสงสีฟ้าและแสงสีม่วงในจุดตันเถียนของเขา นี่ก็ไม่ใช่วัตถุธรรมดาทั่วไป เขาไม่สามารถพูดได้อย่างแน่นอน แต่หินสีขาวนี้อาจแก้ปริศนาเกี่ยวกับปัญหาของจุดตันเถียนของเขา ดังนั้นด้วยเหตุผลดังกล่าว เจียนเฉินจึงตั้งใจแน่วแน่มากที่จะได้รับรางวัลนี้ เจ้าของแผงลอยกัดริมฝีปากเมื่อเขามองเจียนเฉิน ลูกค้า ถ้าท่านยืนกรานที่จะซื้อหินสีขาวนี้ข้าจะบอกราคาให้ ดูนะ มันมากไปหรือไม่ เจ้าของแผงลอยยื่นมือออกมาห้านิ้ว ราวกับว่าจะตบมือกับเจียนเฉิน เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวนี้เจียนเฉินก็รู้สึกขำ ในขณะที่เขาพูดอย่างไม่แน่นอน เป็นไปได้ไหมว่าท่านจะขายมันในราคาห้าสิบเหรียญทอง เมื่อได้ยินอย่างนี้ใบหน้าของเจ้าของแผงลอยก็เริ่มแดงจากจำนวนเงิน ราวกับว่าจำนวนเงินที่เจียนเฉินเสนอให้นั้น แตกต่างจากเหรียญหลายพัน เจ้าของแผงลอยถอนหายใจแล้วพูดว่าลูกค้า ข้าจะบอกท่านอย่างตรงไปตรงมาและชัดเจน ข้าต้องการขายหินก้อนนี้ในราคาห้าร้อยเหรียญม่วง ท่านยังต้องการมันอีกหรือไม่ ในขณะที่เขาพูดดวงตาของเจ้าของแผงลอยก็จ้องมองเจียนเฉินอย่างใกล้ชิด อะไรนะ ห้าร้อยเหรียญม่วง ท่านล้อเล่นหรือเปล่า เจียนเฉินร้องออกมาด้วยความตกใจขณะที่เขามองดูเจ้าของแผงลอยด้วยความไม่เชื่อ เมื่อเขาได้ยินคำว่าเหรียญม่วง ริมฝีปากของเจียนเฉินรู้สึกหนักเป็นพิเศษ เหรียญม่วงห้าร้อยเหรียญเทียบเท่ากับห้าหมื่นเหรียญทอง ใบหน้าของเจ้าของแผงลอยยิ่งแดงมากยิ่งขึ้น เมื่อเขามองใบหน้าของเจียนเฉิน เขารู้ว่าห้าร้อยเหรียญม่วงเป็นราคาที่ไม่มีใครจะซื้อ นั่นลูกค้า หากท่านเสนอราคาที่ข้าสามารถตกลงได้ อย่างน้อยที่สุดข้าก็สามารถขายให้ท่านได้ เจ้าของแผงลอยพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นกังวล เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้เจียนเฉินจึงสูดหายใจเข้าลึกๆ ในขณะที่เขามองดูก้อนหินสีขาวในมือของเขาด้วยความลังเล หลังจากนั้นไม่นานเจียนเฉินก็ตัดสินใจ ค่าจ่ายได้มากที่สุดเพียงหนึ่งร้อยเหรียญม่วง ไม่ว่าท่านจะขายมันหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับท่าน เขาจ้องมองเจ้าของแผงลอยอย่างรวดเร็ว แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังรู้สึกประหม่าอยู่ในใจ เจียนเฉินตั้งใจแน่วแน่ที่จะซื้อหินสีขาวนี้ ถ้าเขาสามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่นี่มันก็จะเป็นการดีที่สุด ถึงกระนั้นเหรียญม่วงหนึ่งร้อยเหรียญก็ไม่ได้มีค่าเล็กน้อยสำหรับเจ้าของแผง เจียนเฉินได้เห็นแล้วว่าเจ้าของแผงลอยอายุ สามสิบ ปีเป็นอย่างไร เนื่องจากเจ้าของแผงลอยมีความคิดเจ้าเล่ห์ไม่มีทางที่เจี้ยนเฉินจะเปิดเผยว่าเขาสนใจหินสีขาวก้อนนี้มากแค่ไหน มิฉะนั้นหากเจ้าของแผงลอยรู้ว่าเขาต้องการมันมากแค่ไหน เป็นไปได้ว่าเขาจะโขกราคาสูงขึ้นไปอีก ไม่เพียงแค่นั้น เจียนเฉินไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเขามีเงินเท่าไหร่ หากคนที่มีจุดประสงค์ชั่วร้ายรู้เข้า เขาน่าจะติดตามเขามาเพื่อขโมยเงิน แม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งพอและก็ไม่จำเป็นต้องกลัวศัตรูในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญ แต่เขาต้องการหลีกเลี่ยงปัญหามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อเจ้าของแผงลอยได้ยินข้อเสนอหนึ่งร้อยเหรียญม่วงของเจียนเฉิน เขาก็มีความสุขแต่แล้วก็อายทันที ลูกค้าท่านสามารถเพิ่มราคาขึ้นอีกหน่อยได้หรือไม่ เจียนเฉินหัวเราะเบาๆในขณะที่เขาก็ส่ายหน้า เมื่อเห็นแววตาอันมีความสุขในสายตาของเจ้าของแผง เจียนเฉินเข้าใจว่าชายคนนั้นกำลังคิดอะไรอยู่ เมื่อเห็นว่าเจียนเฉินคงไม่ให้ราคาที่สูงกว่านี้ เขาก็ดูผิดหวังเล็กน้อย แต่หลังจากคิดถึงมันในขณะที่กัดริมฝีปากเขาพยักหน้า ตกลงเหรียญม่วงหนึ่งร้อยเหรียญ ข้าขายให้ท่านที่ราคานี้ เจียนเฉินหยิบเหรียญม่วงหนึ่งร้อยเหรียญออกมาจากเข็มขัดมิติ เขานับเงินให้เจ้าของแผงลอยช้าๆ แล้วจึงนำก้อนหินสีขาวมาเก็บไว้ที่เข็มขัดมิติก่อนเดินออกไป เจียนเฉินต้องการศึกษาหินสีขาวที่แปลกประหลาดนี้ และจุดประสงค์ของมัน แต่ในถนนที่พลุกพล่านที่ซึ่งผู้คนก็ไหลเหมือนน้ำในแม่น้ำ นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามเมื่อเจียนเฉินออกจากพื้นที่ คนสองคนสังเกตเห็นเขา คนสองคนนี้ดูเหมือนจะอายุ ยี่สิบ ปีและทั้งคู่ก็ดูมีเล่ห์เหลี่ยมและช่อชน เสี่ยวซาน ดูเหมือนว่าเราได้เจอเป้าหมายแล้ว เด็กหนุ่มที่อ่อนแอด้านซ้ายเฝ้าดูเจียนเฉินออกจากพื้นที่ในขณะที่เขาก็พูดด้วยเสียงที่ตื่นเต้น คนที่ชื่อว่าเสี่ยวซานพยักหน้าใช่แล้ว ชายคนนั้นดูไม่แก่เกินไป พละกำลังของเขาคงไม่ค่อยแข็งแกร่ง ดูเหมือนเขาจะมากันตัวคนเดียว นี่เป็นโอกาสที่ดี เมื่อเห็นเขาหยิบเหรียญม่วงออกมาจำนวนมาก ข้ายินดีที่จะเดิมพันว่าเขามีมากกว่านั้นมากในเข็มขัดมิติ หวงหัวเอ๋อ เจ้าตามเขาไป ข้าจะไปแจ้งคนที่เหลือ หลังจากนั้นเสี่ยวซานก็หายตัวไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่หวงหัวเอ๋อก็เริ่มติดตามเจี้ยนเฉินไป จบตอนที่หนึ่งร้อยแปดแล้วนะคะ แหมเจอต่อแล้วล่ะค่ะ พวกเด็กๆนี้นะคะ เดี๋ยวตามหวานไปในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าของเทพกระบี่มรณะค่ะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ